โอเคครับ ก็มาต่อกันนะครับ กับผมนิวเตอร์ซียูนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำ quest ก่อนเซียนสามกันนะครับผม ก็ร้อยยี่สิบเก้าครับ วางแผนร้ายครับ ร้อยยี่สิบเก้าวางแผนร้ายนะครับ เราต้องใช้ตัวช่วยหรือเปล่า เฮ้ย ผิดเพจ โอเค ลบร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้านะครับผม ไปฟังเหมือนเดิมที่ เอ็น พี ซี ขายโสมขายยาที่รอยลีนะฮะ ลุย เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรา ทำอะไรต่อ แป๊บหนึ่ง ไปรับเพจ งงเมื่อกี้งง แล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องเช็คด้วยว่าเราแน่ใจว่าเรารับ quest ทุกตัวแล้ว เพราะว่าการทำ quest มันก็จะ ลำบากนิดนึง นะครับผม เพื่อความชัวร์ โอเค เช็ค quest แป๊บนะครับผม หมาดังอีกแล้วช่วงกลางคืน เฮ้ย ง่ายจังร้อยร้อยยี่สิบเก้า รับเสร็จส่งได้เลยว่ะ เออ เราคิดว่าจะยาก แทบจะไม่ได้อ่านอะไรเลยเนื้อเรื่องครับ ร้อยยี่สิบเก้า แค่วิ่งคุยฮะ เรียบร้อยครับ ส่งแล้ว ร้อยยี่สิบเก้าไวมาก โอเค เรียบร้อยครับ โอเคฮะ จากนั้น เราก็คงต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับ